ทีนี้เรามาดูประโยชน์ที่คุณครูรวบรวมไว้ หนึ่งเหมือนที่เพื่อนหลายๆคนตอบแล้วคนสุดท้ายตอบบอกว่าฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์มีด้วยที่ในห้องเราตอบและคุณครูก็นำมาใช่ไหม ข้อหนึ่งฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ไงสร้างสรรค์ผลงานให้มีรูปร่างแปลกใหม่นี่เหมือนที่เพื่อนต้องการบอกเลย ตอบได้ตรงกับคุณครูเลยเยี่ยมมาก ฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์แค่นี้ก็เข้าใจไหม อ่าก็เข้าใจแล้วเอาที่เราเข้าใจ ต่อไปนะลูก ยังนะข้อหนึ่งฝึกให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ ต่อไป สอง จะมีที่เพื่อนตอบไหมนะ เขาบอกว่าเป็นการนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาใช้อย่างต้นกล้วยใบกล้วยที่บ้านมีใช่ไหมท้องถิ่นมีเราก็เอามาใช้ประโยชน์ไงลูกแต่ในภาพนี้ เด็กๆรู้ไหมเขาเอามาจากใบอะไรคุณครูมีคำตอบอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมด้วย ใบอะไรนะ ไม่ใช่ใบตองแน่นอนคราวนี้ ใบจากใกล้เคียงมากเลยอันนี้ ใบตาลยังไม่ใช่ใบตาล คล้ายๆเป็นพืชตระกูลเดียวกับพวกจากตาล อันนี้เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น มะพร้าวก็ไม่ใช่นะไม่ใช่มะพร้าว เนี่ยเป็นใบแห้งแล้วใบมีความเหนียวสามารถเอามาทำกระเป๋า อ่า ใบตองไม่ใช่แล้ว ยอมอันนี้ค้นหามาจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งเขาบอกว่า กระเป๋าจาก ใบปาล์มเด็กๆรู้จักต้นปาล์มไหมปาล์มน้ำมันอ่าบางคนรู้จักบางคนไม่รู้จักต้นปาล์มน้ำมันใบจะคล้ายๆใบมะพร้าวใช่ไหมเป็นทางยาวๆแต่ว่าจะมีความเหนียวมากกว่ามีใยที่เหนียวใช่ ผลของปาล์มเอาไปสกัดทำน้ำมันปาล์มได้ไหมเออไบโอดีเซลเนี่ย เขาเอาใบปาล์มมา เอาที่มีในท้องถิ่นนี่แหละมาทำประดิษฐ์เป็นกระเป๋าเป็นของใช้ เด็กๆก็เขียนว่าข้อที่สองประโยชน์ก็คือนำวัสดุที่มีในท้องถิ่นมาใช้ให้เกิดประโยชน์ ข้อสามไปนะ ข้อสาม ข้อสามอ่านพร้อมกันสิคะ ฝึกให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะลูกมีหลายอย่างไหม มีใช่เพื่อนตอบมี ทำอะไรล่ะให้มันเกิดประโยชน์นอกจากงานประดิษฐ์มีอย่างอื่นอีก มีอะไรอีกทำการบ้านอ่ะ ทำอะไร วาดรูปอ่านหนังสือ ทำอะไรอีกที่มันเกิดประโยชน์ ทำอะไรดีคะ เลี้ยงน้องอ่ะ เล่นอะไร เล่นดนตรี เล่นกีฬาทำความสะอาดบ้านเยอะแยะเลยใช่ไหมที่มันเกิดประโยชน์อ่ะ ข้อสามฝึกให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ข้อสี่ ฝึกให้นักเรียนรู้จักประหยัด สามารถนำสิ่งของที่เหลือใช้มาทำให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดการประดิษฐ์เนี่ยก็ฝึกให้เราประหยัดใช่ไหม บางทีของเหลือใช้ เราสามารถนำมาประดิษฐ์เป็นของใช้ใหม่ได้ไม่ต้องไปซื้อไปหา ก็ทำให้ประหยัดเงินได้ ข้อสี่นักเรียนอาจจะ สรุปย่อว่าฝึกให้เรารู้จักอะไรลูก ประหยัดนะคะ จากภาพนี่เห็นไหมความประหยัดของเขาคือ กล่องลังกระดาษลัง ใช่ไหมคะ ข้อห้า เป็นการอะไรอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วยงานประดิษฐ์ในรูป เด็กๆรู้จักไหม เขาเรียกอะไร ยังไม่ใช่อ่ามีใครพูดนะ มีใครพูดนะคะ หนังใหญ่อ่าเพราะว่าหนังใหญ่ตัวใหญ่กว่าหนังตะลุงใช่ไหมใช่อันนี้คือหนังใหญ่ลูกไม่ใช่หนังตะลุง เป็นการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นด้วย ข้อต่อไปคือ ผ่านข้อห้าแล้วนะ ข้อต่อไป สามารถเพิ่มรายได้อันนี้ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์คนที่มีฝีมือทำงานประดิษฐ์เก่งๆทำสวยๆเนี่ย สามารถสร้างรายได้ และสร้างอาชีพในอนาคตได้ โอ้ และครูก็จะบอกว่า คนที่ มีฝีมือนะ เขาสามารถ ทำงานประดิษฐ์แล้วขายได้เงินเยอะมากเลย จริงๆคนที่มีฝีมือบวกกับมีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย สามารถขายผลงานได้เยอะคุณครูก็ตอบไม่ได้ว่ากี่บาทแต่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้เขาเนี่ยเยอะมากๆเลย เพราะว่าเกิดจากความคิดของเขาแล้วก็ฝีมือของเขาไง เขาก็เลยได้รายได้เยอะเขาไม่ต้อง ไป นั่งทำงานเขียนเอกสารรายวันเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบนี้ แต่เขาใช้อันนี้ ใช่ใช้ความคิดของเขาออกแบบสิ่งต่างๆ ออกแบบสร้างสรรค์งานต่างๆ แล้วเอามาขายความคิดขายไอเดียของเขาใช่ไหมโอ้ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะ จะสามารถสร้างรายได้ได้เยอะเลย ถ้า ความคิดนั้นเกิดประโยชน์ สามารถทำประโยชน์อะไรได้ ข้อที่ เจ็ด เมื่อทำงานประดิษฐ์ได้สำเร็จ จะเกิดความภาคภูมิใจในชิ้นงานของตนเองในระดับหนึ่ง อาจจะไม่ภูมิใจมากก็ได้แต่เราก็ภูมิใจว่าอย่างน้อยเราก็ทำได้ใช่ไหม อย่างน้อยเราก็ทำมันสำเร็จ